ถ้าตอบให้ครบถ้วนเนี่ยเป็นไปไม่ได้นะครับ เพราะว่าคำตอบของคำถามนี้จะยาวมาก แต่ผมเชื่อว่ามีหลาย ๆ อย่างเบื้องต้นนะฮะ ที่เราจะสามารถที่จะใช้เพื่อที่จะตรวจสอบทั้งตัวเรา แล้วก็คนรอบข้างว่าคนคนนั้นเนี่ยอยู่ในพระเจ้าอย่างแท้จริงหรือไม่ เป็นผู้เชื่อหรือไม่ เราจะรู้ได้ยังไงว่าคนคนหนึ่งนั้นเป็นผู้เชื่อ ผมอยากจะพูดถึงคำถาม 6 ข้อนะที่เราอาจจะใช้ในการตรวจสอบว่าเรานั้นอยู่ในความเชื่ออย่างแท้จริงหรือไม่ อย่างแรกก็คือชัดเจนนะฮะ คือถามว่าคนคนนั้นเชื่อในพระเยซูคริสต์อย่างแท้จริงหรือไม่ ไม่ใช่เชื่อแค่ครั้งเดียวนะ ไม่ใช่เชื่อ 10 ปีที่แล้ว แต่ว่าณตอนนี้เนี่ยยังเชื่ออย่างสุดหัวใจในองค์พระเยซูคริสต์เจ้าหรือไม่ว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าทรงตายบนไม้กางเขนเพื่อเราทรงเป็นขึ้นมาจากความตายเป็นต้นนะ อย่างที่สองเนี่ยคือดูว่าติดตามองค์พระเยซูคริสต์เจ้าหรือไม่ คือไม่เพียงแต่บอกว่าเชื่อเชื่อเชื่อ แต่ว่าไม่ได้ใช้ชีวิตติดตามองค์พระเยซูคริสต์เจ้า ไม่ได้แบกไม้กางเขนแล้วก็ติดตามพระองค์ ด้วยเหตุนี้อย่างที่สองคือดูว่าไม่เพียงแต่เชื่อ แต่ดูว่าเราติดตามองค์พระเยซูคริสต์เจ้าหรือไม่ อย่างที่สามเนี่ยคือดูว่าคนคนนั้นเนี่ยทำตามหรือว่าดำเนินชีวิตตามคำสอนขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าหรือไม่ คือไม่เพียงแต่เชื่อ คือไม่เพียงแก่แต่ติดตามเฉยๆ แต่ดูว่าเราทำตามสิ่งที่พระคัมภีร์สอนหรือไม่ ในอดีตมีชายคนหนึ่งนะที่ปลื้มในศาสนาคริสต์ แต่ว่าไม่ชอบคริสเตียนก็เลยบอกว่าถ้าคนเนี่ยใช้ชีวิตเหมือนที่พระเยซูสอนเนี่ยคนรอบข้างส่วนใหญ่เนี่ยจะมาเป็นคริสเตียนหมด เป็นการดูหมิ่นว่าหลายคนที่บอกว่าเป็นคริสเตียนแต่ไม่ได้ดำเนินชีวิตในแบบที่พระเยซูทรงสอนนะ เพราะฉะนั้นดูว่าดำเนินชีวิตตามคำสอนของพระองค์หรือไม่ อย่างที่3เนี่ยก็คือเป็นการดูว่ามีความรักต่อพระเจ้าหรือไม่ ในมาระโกบทที่ 12 บอกว่าบัญญัติที่สำคัญที่สุดคืออะไรครับ คือการรักพระเจ้า ดูว่าความรักความปรารถนาที่เรามีต่อพระองค์เนี่ยเพิ่มขึ้นหรือไม่ ความปรารถนาที่เราจะได้ใช้เวลากับพระองค์เจอพระองค์เนี่ยมันอยู่ตรงนั้นหรือไม่ เพราะว่าคนที่เชื่อในพระองค์อย่างแท้จริง จะมีความปรารถนาที่จะได้อยู่จะได้เจอ แล้วก็ใช้เวลากับพระองค์ อย่างที่5เนี่ยคือการดูว่าคนคนนั้นเนี่ยมีความรักต่อพระวจนะของพระองค์หรือไม่ คือคนที่เชื่อในพระเยซูคริสต์อย่างแท้จริง จะเป็นคนที่รักพระคำของพระองค์ดำเนินชีวิตตามอ่านพระคำใช้เวลากับพระคำของพระองค์ เหมือนที่ผู้เขียนสดุดีบอกว่าพระคัมภีร์นี่เหมือนกับน้ำผึ้งที่หอมหวานสำหรับเขานะ เพราะฉะนั้นแม้ว่าเขาจะบอกว่าเป็นคริสเตียนแต่ถ้าพระคัมภีร์เป็นเรื่องที่น่าเบื่อเป็นเรื่องที่ไม่อยากใช้เวลาด้วยเลยเนี่ยก็จะเป็นสัญลักษณ์อย่างหนึ่งที่บ่งบอกว่าอาจจะไม่ได้เติบโตอาจจะไม่ได้เป็นผู้เชื่ออย่างแท้จริงก็ได้อย่างสุดท้ายเนี่ยก็คือดูว่ามีชีวิตที่บริสุทธิ์ขึ้นหรือไม่คือคนที่เป็นผู้เชื่อคนที่พระเจ้าสถิตในชีวิตของเราเนี่ยก็จะเป็นคนที่มีชีวิตที่บริสุทธิ์ขึ้นชีวิตได้รับการเปลี่ยนแปลงชีวิตเก่าผ่านไปแล้วชีวิตใหม่ก็ได้บังเกิดนี่คือ6อย่างคร่าวๆนะจริงๆมีหลายอย่างที่เราสามารถตรวจสอบได้ว่าเราอยู่ในความเชื่อหรือไม่คนคนหนึ่งเชื่อในพระเยซูคริสต์อย่างแท้จริงหรือไม่